นะครับ อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ ก็ทอล์กโชว์นะฮะตอนนี้ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยก่อนอื่นเลยขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลย ร้อนไหมทุกคน ร้อนแหละ <laughs> ร้อนแหละพัดกันเต็มเลย โอ้ยไม่ร้อนเลยเย็นฉ่ำเลย เปียกแล้ว นะฮะ ดีใจอ่ะผมพูดจริงๆดีใจมาก ดีใจทำไมอ่ะ ดีใจครับดีใจจริงๆอันนี้พูดจริงๆดีใจมากดีใจมาก ดีใจมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มากันในวันนี้ก็เอาจริงๆ เครียดเครียดแต่เช้าเลยครับ <laughs> แล้วก็ แต่เราจะไม่ แต่เราจะไม่หยุดแค่นี้เนาะเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน นะ นะเราเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะ ดีใจมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ กินข้าวกันยังอ่ะ ยังไม่ได้กินเลยครับเมื่อกี้เมื่อกี้ซ้อมข้างบนด้วย เลยยังไม่ได้กิน ไม่เหนื่อยเลยเอาจริงๆนะตอนนี้หายเหนื่อยแล้ว แบบหายเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วจริงๆแบบหายเหนื่อยเลยคือ อะไรนะ เราเล่นเราเล่นเนี่ยเนี่ยขยับตัวนิดเดียวนี่ขอทิชชู่เลย ดีใจนะก่อนอื่นเลยขอขอขอพูดขอพูดขอบคุณนิดนึงครับขอบคุณ ทั้ง ทีมงานของ Just Up ด้วยขอบคุณทาง Harlem Shake ที่มาช่วย choreo ให้แล้วก็มีพี่ๆแดนเซอร์น่ารักหล่อมากแต่ละคน เออหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม หล่อ รอรอขอบคุณขอบคุณพี่ต้องพี่เคด้วยมาช่วยทำผมพี่แอมด้วยขอบคุณกำลังใจพี่แคมพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สก็มาช่วยดูตลอดทั้งวันขอบคุณพี่การพี่น็อตด้วยที่มาถ่ายรูปให้นะครับผมแล้วก็ความจริงจะไม่มีงานนี้เลยถ้าเราไม่มี เค ซี เอ็ม ด้วยขอบคุณทาง เค ซี เอ็ม ด้วยนะครับขอบคุณทาง เค ซี เอ็ม ด้วยนะครับดีใจมากดีใจมากก็เอาจริงๆไม่คิดเลยอะว่าจะมันยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่เคยคิดเลยอะครับครับครับเฮ้ยบ้าใครวะบอกเลยว่าไม่นานเกินรอแน่นอนโอเคอะไรนะฮะเฮ้ยไม่นานแป๊บเดียวรอก่อนรอก่อนนะฮะเออพรุ่งนี้เลยเหรอพรุ่งนี้ก็ไม่ไหว <laughs> อาจจะไม่ทันร้อนแหละเห็นคนพัดเต็มเลยเหนื่อยกันไหมทุกคน
ไม่เหนื่อย
ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นทุกคนจริงๆนะดีใจมากๆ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 สัญญาจะทำให้ดีขึ้นเราเราต้องเก่งกว่านี้เราต้องไปเราต้องเดินไปข้างหน้าให้ไกลกว่านี้ไปด้วยกันนะก็ thank you you guys international fans too who came to Thailand. Thank you very much for all of your supports, and I'm so grateful that you guys you guys always support me no matter what, and and hopefully we will have a chance to visit you guys in your countries too, okay? Thank you very much.
อะไรนะ ฮะ อ่าไหนคนเหนืออยู่ไหนคนเหนืออยู่ไหน อ๋อ เหนือความคาดหมาย ตรงนี้ก็ ใกล้คณะนิเทศเลยเดินแวะไปดูได้ ไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยิน ผมจะว่าผมจะเล่าอะไรให้ฟัง อีกหนึ่งคนที่อ่านทุกการ์ดนอกจากผมคือคุณแม่ คุณแม่อ่านทุกการ์ดจริงๆนะ แม่ชอบแม่ชอบ แม่ชอบผมก็เก็บเก็บรวมไว้ทุกที่ ตื่นเต้นอ่ะยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ วันนี้อ่ะฮะ วันแม่พาแม่ไปไหน ก็กลับบ้านไปเจอคุณแม่ แยกกันมาคุณแม่มาคุณพ่อคุณพ่อคงพาไปกินข้าวแหละ เราได้เจอกันตอนกลับบ้านละ คุณพ่อไม่เคยเห็นคุณแม่สวยมาขนาดนั้นมาหลายปีแล้วนะนี่พูดจริงๆพูดจริงๆคุณแม่ไม่เคยแต่งหน้าเลยคุณแม่ไม่แต่งหน้าเลย ฮัลโหลมีได้ยินไหม ไม่ได้ซื้อเลย คุณแม่ไม่ยอมซื้อให้รอคุณแม่ซื้อให้ โอเค อ่าโอเคทุกคน โอเคทุกคน อ่ามาทำอะไรบ้าง แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นะ ไว้เจอกันนะครับทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยมารอบางคนมารอตั้งแต่บ่ายเลยบางคนมาตั้งแต่เช้าเลยครับดีใจมากแอบเห็นผม sound check ด้วยดิ <laughs> ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับไปหาข้าวกินด้วยนะใครยังไม่ได้กินข้าวได้กินข้าวด้วยนะครับ นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไว้เจอกัน รักนะมาหมี